โค้งนะ เราเพิ่มที่เราชาตินี้
<laughs> นี่เลย เก็บมาได้ นี่นะนี่นะ
พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ผม จบเพียงเท่านี้พี่น้องอันนี้คือเรื่องอัน การเดินทาง
น้องเพิ่นก็ไปกินน้ำก้อน ดื่มน้ำก้อน น้ำจากธรรมชาติเลยบ่ท่าต้ม เย็นเย็นชื่นใจลืมแล้ว ไปได้
เบิ่งเจ้าปานสิพาไปเบิ่งน้ำ ซ้ายมือนะ น้ำที่เจ้าปานเคยกินประจำที่เจ้าปานอยู่
<laughs> <laughs>
นี่เด้อ
ใส่มันเป็นไปได้ ไป เดินทางต่อ
ไม่รอแล้วนะ
ไปแล้วน้องไมกิ้งก็ไปแล้วเสียดายบ่ได้เอานายกิ้งมานำนายกิ้งข้าไปโรงเรียนพี่น้องเลย คือเลยบ่ได้เอาน้องมานำ
ยานน้องเจ็บขา
โอ้เก่งกว่าเจ้าอีก
บ่ตอนย่างเลย
นายกิ้งฮัน
ตอนย่างแต่เก่งอยู่แต่น้องเมื่อไปนอนอยู่เฮือนแล้วน้องเจ็บขาน้องให้
<laughs> แต่ อีตนเนาะย่างเก่งได้ นายกิ้งอ่ะ เฮาก็ย่านนั่นแหละแต่บ่ฮู้ว่าน้องเจ็บหรือบ่ก็สิเจ็บมันแล้วเนาะ
เจ็บไม่กิ้งว่าน้องเจ็บ
เด็กเนาะ เด็กน้อยขาแข้งขายังเนื้อหนังยังอ่อนอยู่พี่น้องเลย
น้องเราแรงได้นะ
แม่นคันเรามาเรามักเล่น บ่ได้ย่างธรรมดาเพิ่นมักเล่นได้เล่นขึ้นภู
แรกเราเจ็บตรงนี้ทำตัวแรกเราเจ็บนี้
อืม
แล่นแล้วเจ็บหัวเข่าบ่แล่นแล้วเจ็บแข้ง ต้นเพื่อน
คือกันกับเพิ่น บ่ได้เฮ็ดเวียกดนพี่น้องเอ้ย ไปไถนาตื่นสมาย่างบ่ได้ ปวดขาลุกบ่ขึ้นจนดนๆนอนพักอีกประมาณอ่ะ สองสามชั่วโมงจึงสิย่างต่อได้ เอานี่ทางเส้นไหนอันนี้ทางเว้นบะ
เก้า อันนี้เส้นไหมบ่อายน้ำ
เออ โอ้มีสามแยกพี่น้องอยู่นี่ อันนี้เป็นทางเส้นใหม่ ทางเส้นนั้นไปบ่ได้แล้ว เพิ่นตัดมาทางนี้
เจอสายน้ำอีกแล้วล้างมือก่อนโอ้ย เปียกหมดแล้ว
ว้าวเย็นขนาดเลยเมื่อกี้เย็บ
Chị đem nước cho họ à? Chú ở đá đi tao đâu à?
เขาหาจิตัดมาเจ้านี่สินะ บ่นี่
แม่ตัดน้อยนึงนะบ่เห็นสูง
เคี่ยวเกิน แล้วเข้ากันเลยบ่ตะ
ตัดได้แล้วทำไม มาน้องมาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม คือพอจะขึ้นรถไฟโยก ไปอะไร
หมู่บ้าน ตัวเมืองไชยบุรี อยู่เทิงนี่เบิ่ง เห็นเหือนปริกปลอยปริกปลอย
โอ้ทางหน้าบาเบิร์นี่ก็เป็นเมืองไชยบุรี แขวงไชยบุรีเลย
มาหอดนี้นะเห็นตัวเมือง บ้านเพื่อนอ้าง แต่หมวกงามกว่า แต่เฮ็ดว่าแบบนี้ เยอะได้เพิ่น
นั่นก็เป็นสวนมันต้น นี่ก็เป็นสวนข้าวโพด นี่ก็เป็นสวนมักเดือย นั่นก็เป็นสวนข้าว มีเพียบพร้อมเลย สวนมันต้นก็งามงามดีดี สวนข้าวโพดก็เขียวเขียว วิวงามขนาดเลย เห็นตัวเมืองไชยบุรีเห็นภูเห็นผา นี่ก็เป็นภูผาสางบ่แม่นสุดแต่หันเนาะยังยาวไปอีก ภูผาสางบ่ได้สุดแต่สำหันมันยังยาวขึ้นไปอีก สะอ่อนเด้ส้นมักเลยส้นเขาส้นนี้ส้นนั้น นา อยู่เห็นเรื่องๆหันเป็นนา ข้าเจ้า เราจั่ว เราจั่วใช่ไหมเชียว มันต้นไหนน่ะ โอ้ถ้าได้ก็ตายไปแล้วเจียว ได้อีอีตุ้งอ่ะ ถ้าได้ก็ตายไปพื้นที่แพ้ แน่แน่แน่ แน่ มีเวลาเจ๊ปะ มัน มันออกเองเด้บ่ฮู้ว่าเขาปลูกหรือว่าบ่แม่นเนี่ยมันเรียนเรียนกันแบบนี้เนี่ยเขาอยากเดียวเขาปลูก เราอยากเอาตัวนั้นแล้วจึง เนาะอยู่อยู่ให้มันเจ็บปะก็ได้ เนาะอยากแต่ในเต้นอนเท่าอ่ะ ไปจิค่าอ่ะ เนี่ยยายไงไปจิได้อ่ะ
สิเป็นหยัง
<laughs> เห็นจุงยังปะ จน
ตัด ตัด ดอกแขกมาขายพี่น้อง โลเท่าไหร่เมื่อกี้ โลสิบสามพันโลสิบพัน
โลโลโตตีโลสิบพัน
โตตีโลสิบโตบ่ตีเด้
โตบตี
โลสองพัน
แต่ก่อนเขาซื้อสองพันแต่ว่าตอนหอตอนนั้นเขาบ่ซื้อแล้ว
อืม
แล้วปีก่อนแล้วเขาซื้อแต่โตบตี
งอกเนาะ ส่วนกาแฟนี่
โอ้เดินทางมาเมื่อยขนาดพักผ่อนเนาะอยู่ที่ตู้ของเขาเจ้า
ตอนนี้ก็มาเซา
เราไม่กินกับบ่ฮู้ว่ามันตู้ไผ ก็ลองเบิ่งตู้เจรู้เนาะ เลยอะ จ้อง ก็ดีจ้องอ่ะ น้องไปกินกับบ่ฮู้ว่าสิบอกแบบใด <laughs> สำหรับคลิปนี้น้องไปกินก็ขอลาทุกคนไปก่อนเนาะขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องไปกินเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องไปกินท้ายคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน เจอกันใหม่กับคลิปหน้า บ๊ายบาย ผู้สามสี่สัน